มะเส็งเล็งเดือดก่อนที่จะเริ่มคลิป ฝากด้วยครับผม พักยก 458 เชียร์มันลุ้นมันติดขอบเวทีด้วยระบบ AI อย่างกับยกเวทีมาไว้ในมือถือคุณมะเส็งเล็งเดือดนะครับผม หลังจากการชกค่ำคืนในวันที่ 8 สิงหาที่มะเส็งได้แพ้พี่ตั้มบ้าไปนะครับผม ก็มีหลาย ๆ คอมเมนต์มากมาย แต่คอมเมนต์ที่สะดุดตาที่สุดในเพจ Mr. Fight นะผมก็คือแสงมณีได้ไปคอมเมนต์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 หลายๆคอมเมนต์เลยนะผมเดี๋ยวจะขึ้นภาพตัวอย่างให้ดูนะครับผม หลังจากนั้นแล้วมะเส็งก็เลยได้โพสต์ไปนะครับผมว่า อ๋อ ว่าแล้วเมื่อวานผมโดนเตะก้านคอเหมือนใคร โชคดีที่ผมแพ้คะแนนไม่ได้แพ้น็อกไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับ แต่รูปภาพมันฟ้อง หลังจากนั้นแสงมณีก็มาคอมเมนต์ต่อนะผม ปากเก่งจัด เอางี้ไหม สากล3ยก มวยไทย2ยก ใจให้มันได้เหมือนปากหน่อยครับ ห้ามวิ่งหนีรอบเวทีนะ ถ้าจะวิ่งหนีขนาดนี้ที่หลังซ้อมวิ่งมาเลย ใจอ่ะแสงมณีบอกใจให้หน่อยใจหน่อย หลังต่อมามะเส็งก็เลยได้โพสต์ไปต่อครับผม ผมเห็นมาหลายวันแล้วขี้เกียจไปตอบ แต่คิดไปคิดมาผมตอบแบบนี้ดีกว่า ไม่ต้องถามเรื่องใจ ผมแสดงให้เห็นมาเยอะ ผมได้ทุกเวที ผมขอแค่กติกาไม่เอาเปรียบผมก็พอ หรือคิดว่าผมยังใจไม่พอ 5 ยกสากลมือเปล่าก็ได้นะ ต่อให้คุณมาพูดข้างหูผมว่านักมวยสัก10 ครั้ง ผมก็ไม่กลัวไม่เป็นไง คู่นี้จะเกิดได้หรือไม่นะครับผม ระหว่างนักมวยข้างถนนนะครับผมแสในโลกโซเชียลนะผมกับยอดมวย โอ้โห ผมว่าเลยทำให้นึกถึงต่างประเทศเลยนะผมรอดูผมว่าใครจะจัดคู่นี้ได้หรือเปล่าผมและศึกนี้จะเกิดได้หรือไม่นะครับผมยังไงนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะผมเพจสนามกีฬาของเรานะผมทุกช่องทางเลยนะผม